เนี่ยแต่ว่าถ้าพูดตามตรงนะถ้าเกิดเราแบ่งเวลาได้เนี่ย มันก็ไม่คงไม่ยากเย็นหรอกเพราะจริงๆเวลาตามเราเรียนมหาลัยหรืออะไรเนี่ยเรายังบางทีเรายังต้องเรียนหลายวิชาเลย สอบบางทีวันหนึ่ง2 ตัว 3 ตัวบางทีเราก็ยังสอบกันแล้วเลย คือเน้นนะครับจริงๆแล้วอยากให้ที่แบ่งไว้ลักษณะว่าใครคู่กับใครเนี่ยก็อยากให้ซ้อมเป็นลักษณะแบบนั้นมันจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันสำหรับในครูที่เราเล็งเห็นแล้วว่ามันเหมาะสมกับใครอะไรยังไง เพราะว่าเพลงลักษณะในวีคเนี้ย ส่วนใหญ่ มันเขาเรียกว่าเมโลดี้มันไม่ได้ยากมากอ่ะแต่ เป็นเพลงที่ร้องเพราะยาก คือตั้งแต่วันนี้นะครับก็พยายามที่แบ่งกลุ่มพยายามซ้อมตามที่ช่วยแบ่งนิดนึงนะเพราะจริงๆแล้ว ผลพลอยได้เนี่ยคืออยู่ที่พวกเราทุกคนเลยเพราะเมื่อวานครูการดูก็แบบ ฟังรายละเอียดกันน้อยไปนิดนึงหลังจากที่กลับไปดูที่บ้านอะไรเงี้ยดูแล้วแบบบางคนก็ยังมีเล่นกันอยู่เยอะๆเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากจะดุเลยนะจริงๆเพราะจริงๆเรียนร้องเรียนเต้นหรือเรียน acting เนี่ยครูทุกคนเนี่ยคงไม่อยากมานั่งบ่นหรอกจริงๆเพราะว่าเวลาร้องเพลงแล้วมีความรู้สึกว่ามันกดดันหรือมันอะไรเนี่ย
มันเครียด มันจะออกมาไม่สนุก
มันจะออกมาไม่ดีอ่ะเพราะเราก็รู้นักร้องเราทุกคนเราก็รู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดร้องเพลงออกมามันต้องมีความสุขอ่ะ ถูกไหมทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคือจะพูดวันนี้แล้วจะไม่พูดละขี้เกียจพูดละ
ถ้าเราเป็นคนเปิดนะ ถ้าเราเปิดใจเป็นคนที่ยอมรับได้ในทุกๆสิ่ง เราก็จะสามารถร้องเพลงได้ทุกๆแนวเหมือนกัน
ที่เราซ้อมกันเนี่ยคนละเพลงนี่แบบว่า จิ๊บจอยมากเลยนะ ครูนี่แต่ละวีคที่ต้องฟังกัน11เพลง12เพลงฟังเพื่อจะมาสอนเด็กๆได้อะมันก็ต้องฟังละเอียดเหมือนกันแล้วกี่เพลงแล้ว
คนต้องทำกันบ้านเหมือนกัน
เห็นใจกันนิดนึงคุณแค่คนละเพลงแค่นั้นเองเราฟังจนแบบว่า เหนื่อยพอสมควรเหมือนกันก็จะได้แชร์ความรู้สึกกันไปด้วยจะได้แบ่งๆกันไป นะครับ
พอโดนคุณครูการผู้น่ารักว่าเท่านั้นแหละนะครับน้องๆของเราก็โอ้โหเรียกว่ารีบจับคู่กันเลยครับแต่ว่าถือเป็นผลดีนะครับเพราะหลังจากที่พวกเขานี่ได้จับคู่กันแล้วเขาได้เพิ่มเติมอีก2อย่างนะครับนอกจากทักษะการร้องของเขาแล้วเขายังได้รู้เรื่องส่วนตัวของกันและกันอีกด้วยล่ะครับ
ก็กลับไปฮุกอีกรอบหนึ่งอยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอ
ฟินมันฟินไป
หมด มันหลบตั้งแต่แอะมันลมมันหมดตั้งแต่แอบแฝงด้วยความร้อน หมด ได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ ครุ่นคิดวุ่นวายไม่คลายสับสน จะขอติดตามด้วยความอดทน หญิงอื่นไม่สนขอเดินตามเธอ โอ้